ไฮ Tamago ครับสำหรับคลิป Shadowverse ในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับการจัด tier list ของ deck ในกระแส meta ที่คนใช้ไต่ rank ใน format Unlimited กันนะเนาะเออถามว่าทำไมมานั่งจัด tier อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าในตอนเนี้ยนะเว็บไซต์เกมวิทที่คนที่เล่น Shadowverse ส่วนมากเขาก็จะไปดูเอ่อ tier list กันอะไรประมาณนั้นนะของ format Unlimited นะครับเขาไม่ได้อัปเดต tier list มาตั้งแต่ของแพ็คที่แล้วอะ เอออะไรประมาณนั้นเนาะก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันไม่อัปเดตสักทีวะสงสัยก็ต้องมาจัด tier อะไรกันเองแล้วใช่ไหมประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในไอ้ deck meta พวกนี้เนี่ยผมคิดเห็นอะไรยังไงกับพวกมันบ้างอะไรมันเป็น tier one ประมาณนั้นบ้างนะครับเพราะว่าเออมันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่ที่เออเขาโดดเข้ามาแล้วแบบโดดเข้ามาเล่น format Unlimited แล้วอยากที่จะหาไอ้ตัว deck ไปเล่นใน format นี้ประมาณนั้นนะครับเออจะได้รู้ว่าอะไรมันดีไม่ดีเนาะโอเคเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีเนาะเอ่อก็คงจะเป็น tier one นะครับ เอาอะไรนะ Heartless ขึ้นก่อน Heartless แล้วก็ Heal Bishop แล้วก็ Gremory Necro นะครับเอ่อตัวอื่นมีตัวไหนเป็น tier one ได้ไหมก็ คงไม่มีนะครับเออคงไม่มีละเนาะอืม tier one ตัวแรกนะครับสำหรับ Heartless เนี่ยคือ deck ที่มันจะเป็นแนว aggro นะครับแล้วแบบเอ่อทำไงก็ได้ให้มือตัวเองหมดอะเนาะไม่ว่าจะจากไอ้ Room Service Paracelis หรือว่าเชมยาซาหรือว่าแบบอะไรล่ะเอ่อ Showdown Demon เอ่อ Eternal Contract หรือว่า Bearded Vampire อะไรพวกนั้นเนี่ย ทำไงก็ได้ให้มือตัวเองหมดนะครับแล้วแบบให้ Paracelis โดดมาเรื่อยๆเนาะเอ่อโดดมาแล้วจะได้ Extra Body สามสามอะไรประมาณนั้นแล้วก็แบบได้จั่วการ์ดสองใบตอนเริ่ม turn เนาะเออแล้วแบบอะไรล่ะได้ยิงหน้าอีกฝั่งสอง damage ได้ heal สองใส่ตัวเองด้วยซึ่งแบบ อืมมันสามารถที่จะมา turn สอง turn สามได้นะ <laughs> อะไรประมาณนั้นถ้าเกิดว่ามือคุณ high roll เนาะก็เป็น peak ของการ์ดดีไซน์ใบหนึ่งที่ออกแบบมาได้น่าเกลียดมากนะครับแต่ก็ยังไม่น่าเกลียดเท่า Sexy Vampire เนาะที่ใบนี้มันก็ปลด nerf มาใช่ปะเออในตอนนี้นะครับแล้วแบบพอปลดมาแล้วมันก็ทำให้การ์ดอย่างสเกลมันกลายเป็นจ่ายสองได้สี่สาม storm หรือว่าการอมจ่ายสี่ได้สี่สี่วอร์ดแล้วแบบได้ยิงหก damage เอ โอ อี ด้วยเมื่อคุณติด Vengeance อะไรประมาณนั้นนะครับโดนหน้าด้วยนะเออโดนหน้าอีกฝั่งด้วยนะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งแบบโอ้เซ็กซี่แบบนี้เลวร้ายกว่า Paracelis เยอะเนาะประมาณนั้นนะครับเอ่อตัว deck มันเป็นแนวแบบสำหรับคนอยาก speedrun แล้วแบบถอดสมองในการไต่ rank อะนะมันก็แบบ ว่าไงดีไม่ได้ budget friendly ขนาดนั้นแต่ก็เป็น deck ที่อย่างที่บอกเนาะมันถอดสมองแล้วไต่ rank ได้อะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับเป็น deck aggro ที่น่าเกลียดที่สุดในเกมนี้แหละเนาะในตอนนี้นะครับก็เลยให้มัน tier one เนาะสำหรับไอตัวไอ Heartless Vamp นะครับแล้วตัวที่เคาน์เตอร์มันได้เนี่ยก็ อันนี้จริงมีเยอะนะ เออขอแค่คุณ tech การ์ดอย่าง Glittering Angel เอาไว้นะครับ แต่ก็ที่ที่ tech ก็แม่งมีแต่รอยอนนะนะ <laughs> ในในนี้นะครับ ที่แบบ tech Glittering Angel เอาไว้อะเนาะ แต่ก็คืออีกตัวหนึ่งที่เคาน์เตอร์มันได้คือ Heal Bishop นะครับ Heal Bishop เนี่ยเป็น deck ที่มันก็ heal เยอะเนาะ เออมันก็แบบ heal เยอะมากๆนะครับ จนแบบมันสามารถเอา heal พวก aggro อะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างที่จะดีเนาะ แต่ก็คือตัว deck มันเนี่ยถ้าเกิดว่าโดน snowball เยอะๆ จากเอ่อตัว h a r r i s ก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันเนาะ สมมุติว่า h a r r i s เขาจั่วได้ Sexy Vamp ตอน turn หนึ่ง อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่กับการที่ มันเป็น tier one ได้เนี่ยเนาะไอตัว Heal Bishop นะ เพราะว่ามันมีกันแตกอย่าง Realm of Repose ซึ่งมันสามารถที่จะนอกจากจะเคาน์เตอร์ไอตัวไออย่างอันนี้หรือว่าอันนี้ได้แล้วเนี่ย มันยังเคาน์เตอร์ไอพวกล่างๆนี้ได้หลายๆตัวเลยด้วย อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยแบบ เออ ด้วยความที่ heal เยอะ แถมมีกันแตกที่ถือว่าเป็นกันแตกที่ดีที่สุดในเกมอีก อะไรประมาณนั้นเนี่ย ผมเลยจัดให้ตัว Heal Bishop มันเป็น tier one นะครับ เออ มันเป็น tier one ในตอนเนี้ยเนาะ เออ ก็ประมาณอะไรยังไงใช่ปะ turn สี่คุณลง Bellerophon Evo หรือว่า turn ห้าก็ได้ Evo แล้วเอา Effect Raider แล้วคุณก็ไอ้อะไรนะเซตนั่นเซตนี่ไปนะครับ แล้วแบบไอ้ปิดด้วยเคียว เออปิดด้วยเคียวเมื่อคุณถือเคียวเอาไว้หนึ่งตัวหรือสองตัว หรือว่าแบบอะไรนะ ถ้ามีตัวเดียวก็แบบเก็บกระสุนฮิวเอาไว้ประมาณเจ็ดนัด เออประมาณนั้นนะครับ เออนั่นคือ Heal Bishop เนาะ ทีนี้ก็เกมูรี่ Necro นะครับบูวิไร Necro เนาะไอ deck นี้เนี่ยมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ในตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมาเร็งนะครับอืมมันมีอะไรยังไงใช่ปะมันเป็น deck ที่แบบ อะไรนะเอ่อคอย snowball คุณจากการที่เอ่อทำการถมหลุมเรื่อยๆแล้วจะมีไอ้ตัวนี้โดดมาไอ้ไม่ใช่ไอ้ตัวเนี้ยนะครับโดดมาแล้วมันจะเสกสี่สี่ลงบอร์ดเรื่อยๆตั้งแต่ turn สามเป็นต้นไปอะ turn สามได้สี่สี่ฟรีๆมาหนึ่งตัวอะไรแบบนั้นหรือที่อาจจะแย่กว่านั้นก็อาจจะโดนเอ่อ turn turn สาม turn สี่ได้สี่สี่ออกมาแบบสี่ตัวห้าตัวอะไรประมาณนั้นซึ่งแบบในตอนช่วงต้นเกมอะนะที่มันพอที่จะเคลียร์ได้ก็คงจะมีแต่ Heal Bishop แหละเนาะที่แบบอาจจะเซตมาวินเอาไว้อะครับเออลงมาวินไปแล้วแบบเคลียร์บอร์ดตุ้มไปหรือว่าเจอ mirror match ที่ mirror match ก็จะมี Deathscythe Hound อะไรพวกเนี้ยเนาะซึ่งแบบเอ่อ counterplay มันน้อยนะครับเอ่ออาจจะ tech Glittering Angel ก็ได้แต่ว่าแบบมันก็มันก็แบบไม่ได้กันได้ดีอะไรขนาดนั้นนะเนาะกับการที่ใส่ Glittering Angel นะครับก็เลยรู้สึกว่าเออมันมี pressure ตอนต้นเกมแถมถ้าปิดมันอะ อืมถ้าปิดมันอะค่อนข้างจะน่ากลัวด้วยนะครับด้วยการที่ให้เกรมมันโดดมาเนาะแล้วแบบเอา tech leader ที่จ่ายหลุมฟรีแถมได้รี mana ด้วยซึ่งแบบโอ้ใครแม่ง ใครแม่งออกแบบการ์ดใบนี้วะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับเออจ่ายหลุมฟรีได้รี mana กลับมาด้วย ก็ลงแบบไอ้นี่กวาดบอร์ดไปบอร์ดสะอาดปั๊บเอา Deadly Tyrant ตีหน้าไปอะไรประมาณนั้น ซึ่งความเลวร้ายของไอ้ท่า combo ไอ้คู่เนี่ย คือมันสามารถเอา Divine Shield ออกได้เว้ย ซึ่งรอยอนนะครับ ถ้าเกิดว่าเอ่อจะกันพวก โอ ที เค อะไรประมาณนี้ใช่ปะเขาก็จะแปะการ์ดอย่างไลนาร่าอะไรประมาณนั้น หรือว่าแม้แต่ดีชิปก็ได้แปะ Divine Shield หรือ deck อื่นๆ อาจจะแปะกันแตกอะไรต่างๆไปนะครับ ซึ่งแบบไอ้ตัว Deicide Hound อ่ะมันเอา Divine Shield หรือว่าหรือว่าทะลุกันแตกอะไรพวกนั้นไปได้อะแล้วแบบไอ้ประมาณว่าแบบพอบอร์ดสะอาดปั๊บ Deadly Tyrant สิบห้า damage เข้าหน้าฟรีๆเลยอะไรแบบนั้นเนี่ย มันก็น่ากลัวปะเออมันก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับอืมก็เลยแบบรู้สึกว่ามันควรจะ มันควรจะอยู่ tier one อะเนาะเพราะว่าแบบมันมีความเสถียรด้วยนะครับถ้ามือคุณไม่ไม่ได้ brick จริงๆแบบไอ้นี่ขึ้นมือเยอะๆ turn แรกหรือว่าไอ้นี่ขึ้นมือเยอะๆ turn แรกถ้าเกิดว่ามือไม่ได้ brick แบบนั้นจริงๆมันก็แบบเออสามารถที่จะ snowball ได้เรื่อยๆแล้วปิด turn หกได้แบบ easy ประมาณนั้นนะครับก็เลยให้ให้มันอยู่ tier one เนาะอืมแล้วก็ตัว tier สองนะครับผมควรจะเอาอะไรเป็น tier สองดีเนาะก็มาดูกันก็โฮซุมิแล้วกันเนาะ tier สองจะให้เป็นพวก โอ ที เค curve ห้า curve หก อะไรประมาณนั้นนะครับอันอันนี้อันที่จริงก็ โอ ที เค แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยที่ด้อยกว่าไอ้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้มี pressure ตอนต้นเกมเนาะอันที่จริงเอาอะโตมี่มาไว้ตรงนี้ได้ด้วยนะครับอืมพวกเนี้ยเนี่ย มันมีอะไรยังไงใช่ปะอะโตมี่เนโคนะครับตัว deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่จะตั้งบอร์ดใหญ่ตอนช่วงประมาณเอ่ออะไรนะ curve สาม curve สี่อะไรแบบนั้นนะเนาะซึ่งเอ่อผมไม่ได้จัด deck ตัวอะโตมี่เอาไว้นะครับไม่มีตัวอย่างของแพ็คล่าสุดให้ดูเนาะก็จะเอาตัวแพ็คที่แล้วให้ดูแล้วกันนะครับซึ่ง deck นี้เนี่ยมันจะทำบอร์ดตอน curve สาม curve สี่ได้แบบค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยการที่มีอีเตอร์มีโคโลเนลหรือมีลอร์ดอะโตมี่ลงมาด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งแบบเออถ้าเกิดว่าอีกฝั่งไม่มี World Break ก็แบบ auto win ไปเลยอะเนาะอืมอีกฝั่งไม่มี World Break ปั๊บหรือว่าไม่มีการแตกอย่าง Realm of Repose ของ Heal Bishop อะไรพวกนี้ปั๊บก็อาจจะแพ้เกมไปเลยซึ่งแบบมันก็เคาน์เตอร์ค่อนข้างยากนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่เอ่อ World Break อะไรพวกนั้นเนาะแต่ถ้าโดน World Break เนี่ย ก็ละลายเลยนะครับ พอละลายแล้วโดน World Break ไปแล้วก็อาจจะโดนสวนแบบหนักๆได้อย่างเช่นแบบผมเล่นรอยอนอาจจะลงไวส์ไปอะไรแบบนั้นทำให้อะโตมี่ wave สองมันไม่มาอีก อะไรประมาณนั้นเนี่ยก็นะเออมันมีข้อเสียนะครับ deck มันมีข้อเสียเนาะแต่กับไอ้การ์ด support ในแพ็คล่าสุดเนี่ยที่มีไอ้อะไรนะ ไคลี่นะครับแล้วก็มีตัวจ่ายจ่ายหนึ่งได้ศูนย์หนึ่งแล้วแบบได้ผีลงบอร์ดฟรีๆหนึ่งตัวอันนั้นน่ะเออก็แบบถือว่าเอามา support deck นี้ได้ดีนะครับแต่มันก็ ไม่ได้ยกระดับให้ deck นี้มันเหนือกว่าไอ้พวกบนๆนี้อะไรขนาดนั้นนะครับเพราะสุดท้ายคือมันก็แพ้กับ World Break อยู่ดีเนาะเออสุดท้ายมันคือแพ้กับ World Break อยู่ดีแล้วก็โดนสวนตายได้อยู่ดีอะไรประมาณนั้นก็เลยแบบให้มันประมาณ tier สองนะครับเออแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ก็กำลังมาแรงเนาะก็คือคอร์เนเลียสนะครับคอร์เนเลียส โอ ที เค เนาะอันนี้ผมก็ไม่มีตัวอย่าง deck ให้ดูเหมือนกันแต่ก็คือไอ้อะไรนะประมาณว่า turn ห้าคุณเล่นดาร่าไม่สิต้องถมตัว Queen of the Dead Sea ก่อนแล้วก็แบบไอ้เล่นลาร่านะครับเพื่อเก็บ Queen of the Dead Sea ที่เป็นคอร์สศูนย์ขึ้นมาทีนี้คุณก็แบบไอ้อะไรนะลงไปนะครับคอร์สศูนย์นั่นน่ะเนาะแล้วแบบไอ้อะไรนะเลือกบาฮาบนมือเลือกคอร์เนเลียสบนมือนะครับ ทีนี้ dis มือปั๊บเหลือแค่สองใบนี้บนมือมันก็จะไอ้ลงบาฮาไปก่อนกวาดบอร์ดอีกฝั่งนะครับแล้วก็ลงคอร์เนเลียสลงมาแล้วแบบอีโวมันแล้วเสกให้บาฮากับเดรสซีได้เอ่อ storm เพื่อที่จะ โอ ที เค ยี่สิบ damage ตอน curve ห้าแบบ easy อะไรประมาณนั้นซึ่งเอ่อตัวคอร์เนเลียสเนี่ยถามว่าทำไมผมให้สูงกว่าตัวฮูซูมิเนาะฮูซูมิผมคงไม่ต้องอธิบายแล้วปะนะครับคือ ไอตัวคอร์เนเลียสเนี่ยมันมีข้อดีก็คือตอนที่มันปาบาฮามามันเป็นการเคลียร์บอร์ดไปเลยครับซึ่งมันเอากันแตกไปด้วยนะเอออย่างเช่นแบบตัวเอ่ออะไรนะไอเนี่ยหรือว่าไอนี่ก็ได้นะครับหรือว่าเออไม่สิน่าน่าจะแค่สองอันนี้เนาะไอ้นี่ก็ได้นะครับนะครับที่แบบมัน อะไรนะมีกันแตกอย่างเอ่อ Dark Mage Crystallize หรือว่า Nilpotent Entity เนี่ยพอเจอไอ้นี่ปั๊บ นะครับเออเขาลงบาฮามากันแตกพวกนั้นละลายทิ้งไปเลยแล้วแบบ เอ่ออะไรนะถ้าเกิดว่าคุณแปะ ดี วาย Shield อีกเอ่อคุณเป็นรอยอนเอ่อแบบสมมุติว่าผมเล่นรอยอนอ่ะผมเล่นรอยอนแล้วแบบเอ่ออะไรนะแปะกันแตกของไลนาก้าเอาไว้นะครับอืมซึ่ง เอ่อไอตัวกันแตกกับ ดี วาย Shield สองอันเนี่ยมันไม่สามารถที่จะกัน โอ ที เค ของคอร์เนเลียสได้อะเนาะพอโดนละลายไปแล้วปั๊บไอตัว ดี วาย Shield มันก็ยังโดนไอตัวคอร์เนเลียสเนี่ยมันชุบตัวบ้าๆบอๆอะไรสักตัวหนึ่งที่แบบไม่ใช่ของเนโคออกมาแล้วแบบไอเวลาที่มันใช้ตัว spell ของคอร์เนเลียสในการเสก storm อะเนาะเออมันจะบอกว่าตัวที่ไม่ใช่เนโคครับมันจะได้ storm ทั้งหมดเลยใช่ปะเออมันก็แบบเอาไอ้ตัวเล็กๆตัวนั้นอะไป trade เอา ดี วาย Shield ออกไปก่อนได้อะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับพอ ดี วาย Shield ออกไปปั๊บยี่สิบ damage ก็เข้าหน้าได้แบบ ง่ายๆไปเลยอะเนาะก็เลยมันมันบายพาสกันแตกได้เยอะครับอืมมันบายพาสกันแตกได้เยอะกว่าไอโฮซุมิเยอะเลยเนาะ แบบสมมุตินะสมมุติว่าโฮซุมิเอลไปเจอ ดี วาย Shield สักอันเนี่ยเออเจอไลนาก้านี่แหละนะครับเจอ ดี วาย Shield สักอันโฮซุมิเอลก็ปวดหัวแล้ว เนาะเพราะว่าแบบ damage มันจะไม่พอปิดใช่ปะ damage มันจะไม่พอปิดแล้วทีนี้เนี่ยการที่เขาจะเอาไอ้ ดี วาย Shield อะไรพวกนี้ออกได้เนี่ยโฮซุมิเขาต้องใส่การ์ดอย่างเอ่ออะไรนะไอ้ เมตาตอนนะครับที่ลงมาแล้วที่มันจะยิง ดี วาย Shield ออกได้ มันจะ ping หน้าอีกฝั่งหนึ่ง damage ทันทีฟรีๆอะไรประมาณนั้น ซึ่งแบบ ในตอนในตอนนี้มันใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการูเอลมันก็โดน nerf ไปแล้วอะนะ อืม ก็แบบทำให้แบบโฮซูมิเนี่ย มันมันยังด้อยกว่าคอร์เนเลียสเยอะครับสำหรับผมนะเออมันยังด้อยกว่าคอร์เนเลียสนิดหน่อยอะไรแบบนั้นเนาะทีนี้นะครับมากันที่พวก tier สามกันบ้างเนาะ tier สามมันมีอะไรยังไงบ้างก็ เออเอาเอาแปะๆไปก่อนเนาะเอ่อฟาวน่าจะแรงกว่าดีชิปแล้วก็ชินก็ให้ประมาณนี้เอ่อ control รอยอนนะครับเอ่อแล้วก็ อะไรนะ อันนี้นะครับ อันที่จริง ไอ้พวกนี้ก็สูสีกันเนาะไอ้ไอ้สามตัวท้ายเนี่ยนะครับไอ้สามตัวท้ายตรงนี้มันก็สูสีกันอะไรประมาณนั้นนะครับอืมเอ้ยผมลืม Discard Dragon ตอน tier สองไปได้ไง ก็แวะมา Discard Dragon ก่อนนะครับ Discard Dragon เป็น deck ที่เอ่อว่าไงดี ในตอนช่วงหลังมาเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะเออมันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับการที่เอามาไต่ rank Unlimit นะครับถามว่ามันโดนไอ้ตัวไอ้บนบนอย่างอะไรนะ มันโดนไอ้ตัวบนๆอย่างไอ้พวกนี้กระทืบตายได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าแบบ อะไรดีอะด้วยความที่มันเป็น unlimit แล้วแบบของ ramp มันเร็วมากแล้วก็การ์ดที่ไอ้อะไรนะอย่างดราเซลเนี่ยมันก็คอย heal คอยเคลียร์บอร์ดได้ดีอะไรประมาณนั้นแล้วแบบอาจจะมี heal จากไอ้พวกนี้หรืออาจจะมีเคลียร์บอร์ดจากไอ้พวกนี้แบบอีกแบบง่ายๆอะไรประมาณนั้นแล้วแบบ อะไรนะล่าสุดแอนเทเมเรียได้รับการ buff มาใช่ปะเออแอนเทเมเรียที่ buff มาเนี่ยก็แบบบางคนก็ใส่แอนเทเมเรียมาในในอันนี้เหมือนกันนะครับทำให้แบบไปถึงตัวลูเมโอเร่ได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วแบบถ้าปิดการที่เล่นลูเมโอเร่คู่กับอาร์เทเรตเฟสนี่ก็เป็นอะไรที่เฮี้ยเฮียนะครับขอพูดตรงๆเลยเนาะอืมเพราะว่าแบบมันมัน easy ยี่สิบ damage แบบแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยอะก็ก็ลงไปแล้วปาดบอร์ดไปทีหนึ่งสี่ damage แล้วก็เอ่อมือคุณเต็มๆก็ปาไอ้นี่ไปได้อีกสิบหก damage อะไรประมาณนั้นซึ่งแบบมันมันบ้าบออะครับทำไมผมถึงบ่นให้ใบนี้โดนแบนใช่ปะเพราะว่าไอ้ deck นี้แหละอะไรแบบนั้นอะเนาะซึ่งแบบ ในตอนเนี้ยนะเออด้วยความที่เอ่อแอนเทเมเรียมัน buff มาแล้วด้วย ก็เลยรู้สึกว่าตัวตัว Discard Dragon เนี่ยมันมันยังดูมีภาษีอะไรมากกว่าไอ้ตัวล่างๆนี้นะครับด้วยความเร็วของมันด้วยการ heal ที่เอ่อก็ค่อนข้างดีแล้วด้วยท่าปิดที่แม่งแบบเวอร์วังอลังการมากก็เลยแบบให้ให้มันอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับมันก็จะมาแพ้ไอ้พวกพวกเนี้ยเนาะโฮซุมิที่เอ่อ โอ ที เค turn ห้าอันนี้ก็ โอ ที เค turn ห้าแล้วก็อันนี้สามารถที่จะอะไรนะ apply pressure ตอนช่วง curve เอ่ออะไรนะ curve สี่ประมาณนี้ได้ curve สาม curve สี่ ช่วงต้นเกมอะไรประมาณนั้นได้แล้วก็อันนี้ก็ aggro ใส่หน้าหรือว่าอันนี้ก็แบบเอ่ออะไรนะ อันนี้ก็แบบมี Realm of Repose คอยกันแตกจากท่า โอ ที เค ของมันนะครับ มันเลยยังดูด้อยกว่าไอ้หกตัวนี้ แต่ว่ากับไอ้ตัวล่างๆเนี่ยผมว่ามันมันสู้ได้ดีเลยแหละนะครับ เออมันสู้ได้ดีมากๆเลยอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ทีนี้นะครับพวกตัว tier สามก็จะเป็น f a l g o d เนาะเออเป็น Glad Vampire D-Ship เอ่อ Earthlight Witch เอ่อ Resonance Evo แล้วก็ไอ้อะไรนะ Control Royal นะครับ อืม ตัวอันนี้เนี่ย ไอ้อะไรนะ Rat Vampire เนี่ย เป็น deck ที่ในตอนนี้มันมีภาษีด้อยกว่าไอ้อะไรนะ มีภาษีด้อยกว่า Hairless อยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าอะไร เอ่อ ถ้าเกิดว่าไปเจอ deck ที่เขา tech ไอ้ตัว Glittering Angel เอาไว้อย่าง Royal หรือว่าไอ้อันนี้เอาไว้เนี่ย มันก็จะทำให้แบบไอ้ board curve สามของเขาอะนะที่มี Foul Knight โดดมามันจะไม่มีนะครับ damage มันก็จะหายไปเยอะมากๆด้วย อะไรแบบนั้นเนาะมันเลยแบบการ snowball ต้นเกมมันมันแก้ได้ง่ายนะครับ แก้ได้ง่ายกว่าไอ้ Hairless หรือว่าไอ้อันนี้เยอะเลยประมาณนั้นเนาะพอ damage ก้อนนั้นมันหายไปปั๊บมันก็ยากแล้วที่จะที่จะปิดเกมตอนตอนช่วงแบบห้า turn แรกได้อะไรแบบนั้นก็เลยแบบเอ่ออาจจะโดนสวนได้จากไอ้พวกทั้งหลายพวกนี้นะครับก็เลยให้มัน tier สามเนาะให้มัน tier สามนะครับอืมแล้วก็ D-Ship เนาะอันนี้เนี่ยก็โดนโถมได้โถมได้เยอะเหมือนกันแต่มันก็อาจจะอาจจะไปชนะไอ้ฮิวบิชอปอะไรพวกนั้นแต่ก็คือที่ D-Ship มันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยเออเพราะว่าโดนโถมแล้วแบบไอ้ตัวฮิวบิชอปเนี่ยเป็น deck ที่สามารถที่จะมีมีการ์ดอย่าง Realm of Repose มาคอยกัน damage จากการ โอ ที เค ของไอ้พวกนี้ทั้งหลายได้ได้ค่อนข้างจะง่ายอะครับอืมประมาณนั้นเนาะก็เลยแบบรู้สึกว่า spot ของฮิลบิชอปเนี่ยมันยังดีกว่า D-Ship ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะเออแต่ถ้าเกิดว่าเจอเจอด้วยกันก็คือยังไงซะ D-Ship ก็คือตบฮิลบิชอปได้สบายแน่ๆอยู่แล้วประมาณนั้นนะครับเอ่อ D-Ship ก็ให้ให้อยู่ประมาณนี้แล้วกันเนาะในฐานะที่มันแพ้ pressure เอ่อตอนต้นเกมจากไอ้พวกนี้นะครับแล้วก็อะไรนะไอ้ Earthlight Witch อันนี้ก็อยู่ใน spot เดียวกับ Control Royal เลยเนาะแต่อาจจะดีกว่าหน่อยตรงที่มันมี damage ตอนเอ่อตอน quest มันเสร็จอะที่ที่ burst ได้แรงนะครับไอ้พวกนี้คือเอ่อมันจะมันจะเป็นประมาณว่าอะไรนะมี damage burst เนาะอย่างเช่นตัว Resonance Evo เนี่ยมันก็จะแบบมีชินมาอย่างเงี้ยแล้วแบบ turn ต่อมาก็อาจจะ Grim New เอ่ออลิสหรือแม้กระทั่งแมกนาซีโร่อะไรแบบนั้นเนี่ยมันก็แบบอืมมันยังดูดีกว่า Royal ที่มันไม่มี damage burst อะไรเลยมันมีแต่การ control control ไปรอกิลเน่อะไรประมาณนั้นนะครับก็ว่าไงดีล่ะมันก็ยังแพ้ไอ้พวกนี้เนาะอืมมันก็ยังแพ้ไอ้พวกนี้นะครับอย่างแบบไปเจอคอร์เนเลียสเนี่ยเออคอร์เนเลียสก็จะกินไอ้สองตัวนี้สบายเลยเพราะว่ามันมันยิงกันแตกได้ออกไปเลยแบบ easy อะนะครับเอ่อแปะ Crystallize แปะ Nilpotent Entity ก็โดนละลายนะครับอืมประมาณนั้นแล้วก็ ว่าไงดีถ้าเกิดว่าเจอ โอ ที เค อย่างฮูซุมิก็พอสู้ได้ก็พอสู้ได้แต่ว่า ว่าไงดีล่ะมันจะ <laughs> มันจะ มันจะได้ได้สักกี่น้ำอะประมาณว่าแบบกันแตกคุณจะขึ้นไหม quest คุณจะเสร็จทันหรือเปล่าอะไรพวกนั้นอันนี้ก็ต้อง อีโว สิบทีอันนี้ก็ต้องแบบอะไรนะปั่นให้ตัว stack มันระเบิดไปเจ็ดอันประมาณนั้นคุณจะ burst damage ทันหรือเปล่ากับการที่ไปเจอฮุซุมิหรือว่าเจอไอ้ตัวนี้หรือว่าแบบ อะไรอะนะครับไอ้ไอ้พวกเนี้ยความ consistent ความ เอ่อการปิดเกมอะไรพวกเนี้ยมันมันดูชัดเจนกว่านะครับไอ้พวกนี้คือต้องชง quest ไม่พอแบบโดนระเบิดกันแตกได้ง่ายโดนโดนเคลียร์เรา นู่นนี่นั่นได้ง่ายนะครับเจอไอ้พวกนี้โถมก็ตายอะไรประมาณนั้นนะครับเออแล้วก็อะไรอะ อันเนี้ยชินชินอีโว Resonance เนี่ยก็เป็น deck ใหม่ที่มันก็เพิ่งขึ้นมาใช่ปะซึ่งแบบมันมีข้อเสียเยอะกว่าไอ้ อันนี้อยู่เหมือนกันในเรื่องของการจั่วที่แบบ เออไม่ใช่ไม่ไม่ใช่เรื่องของการจั่วเรื่องเรื่องของมือที่แบบ ไอ้ตัวชินเนี่ยมันต้อง keep win condition เอาไว้ในจังหวะที่ลงชินอะ เนาะแบบคุณต้อง keep คุณต้อง keep ไอ้ตัว กิมนิวเอาไว้คุณต้อง keep ไอ้ตัวเอ่ออลิสเอาไว้หรือแม้กระทั่งแมกนาซีโร่เอาไว้เพื่อใน turn ต่อไปที่จะแบบจะได้เอามันลงมาปิดเกมอะไรประมาณนั้นซึ่งแบบมันก็ ค่อนข้างช้าแล้วบางทีไอ้ตัว เอ่ออะไรนะ Earth Light Wish มันอาจจะ burst damage ได้ได้ไวกว่าด้วยซ้ำประมาณนั้นด้วยอาจจะแบบมากิสะ turn สามอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เลยรู้สึกว่าตัวอันเนี้ยยังมีภาษีมากกว่าตัว Resonance Evo ประมาณนั้นนะครับอืมแล้วแบบ อะไรล่ะเอ่อรอยอนเนาะรอยอนก็อยู่ใน spot ที่ประมาณไหนใช่ปะไม่มี damage burst เลย control ก็ต้องไป control รอกิลเน่อะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถามว่า ด้วยความที่มันเอ่อมีไวส์เนี่ยมันสู้ไอ้พวกนี้ทั้งหลายอะไรได้บ้างไหมก็ก็พอสู้ได้นะครับเอ่อแต่คุณต้องแบบ คุณต้องรู้ meta ดีจริงๆอะเออคุณต้องรู้ว่าอีกฝั่งทำอะไรได้บ้างแล้วแบบคุณมีมือที่พร้อมที่จะแก้เขาหรือเปล่าอะไรแบบนั้นแล้วแบบข้อเสียของรอยอนคือการ์ดจั่วมันแย่มากๆอะครับมันไม่มีความสามารถมากพอที่จะดึงการ์ดที่จำเป็นในสถานการณ์ที่จำเป็นขึ้นมือมาได้ในตอนที่คุณต้องการนะเนาะอืมไม่เหมือนกับไอ้พวกสองตัวนี้หรือว่าเอ่อตัว deck อื่นๆตรงนี้อะไรประมาณนั้นนะครับรอยอนมันเลยอยู่ใน spot เนี่ยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าได้ลง Wise ในจังหวะที่แม่งถูกต้องจริงๆอะเออในในจังในจังหวะ pinpoint จริงๆอะ ประมาณนั้นอะก็แบบชนะเกมได้เลยนะครับเออชนะเกมได้เลยเนาะประกอบกับไอ้การที่มันมีเอ่อ all area buff มาแล้วด้วยนะครับมันเลยแบบทำให้การเล่น Wise เนี่ยมันมันดูเอ่อดูเป็นไปได้ดูดูโอเคมากขึ้นอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วแบบบางทีแปะ Witchblade ไปแล้วแบบถ้าเกิดว่าอีกฝั่งไม่มีการ์ดแก้ก็ก็ชนะเกมได้เหมือนกันประมาณนั้นนะครับ curve เจ็ดลง Witchblade หรือมีเกาเดอร์หรือมีอะไรพวกเนี้ยนะครับมันมันมีสิทธิ์ที่จะถึงกิลเน่ได้พอถึงกิลเน่ปั๊บ deck อื่นๆในนี้ก็ไม่ไม่มีใครสู้ได้แล้วอะประมาณนั้นอะเนาะเออก็เลยแบบเนาะให้ให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับในฐานะที่ตอนช่วง Curve หนึ่งถึง curve สิบเอ่อรับมือไอ้พวกนี้ยากมากๆแล้วคุณต้องใช้ความอดทนสูง อะไรประมาณนั้นเนาะเออแล้วก็ตัวต่อๆมานะครับ เอ่อ Maximus Maximus Rally เนาะอันนี้ต่างจาก Control Royal ยังไงใช่ปะ Maximus Rally คือการที่คุณเล่น Maximus ใน deck แล้วแบบโฟกัสการปั่น Rally ให้มันเยอะไปเลยไม่ต้องมา control หาอะไรทั้งนั้นนะครับแล้วแบบเอ่อใช้การใช้ประโยชน์ที่ Aurelia buff มาเนาะแล้วแบบเล่นคู่กับ Vice ในการเซตพวกมันไปแล้วแบบคุณจะมี tempo หนาๆพร้อมกับไอ้ตัวขัดเอ่อ fanfare อีกฝั่งบนบอร์ดเนาะแล้วแบบมีตัวที่ตีได้สามทีบนบอร์ดด้วยแล้วแบบเอ่อถ้าอีกฝั่งเคลียร์ไม่ได้คุณก็แบบได้ได้ snowball หลังจากนั้นไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งแบบ เอ่อถามว่ามันมันดีกว่า Control Royal ไหมมันจะมันก็จะดีกว่าในแง่ของความ aggressive บนบอร์ดครับแต่มันก็จะมีข้อเสียตามมาเนาะก็คือ control ได้ไม่ดีเท่านะครับ control ได้ไม่ดีเท่าไอ้ตัวสายที่ไปไป control จ๋าๆเลยเพราะว่าเอ่อการรีเอ่ออะไรนะเม็ดอีโวจากโอพูเลนทาคิซึมิหรือโอลิเวียซิเวียมันไม่มีนะครับอืมของ ของ รี อี โว Point มันน้อยมาก ถ้าเม็ด อี โว คุณหมดแล้วแบบ มันก็หมดเลยอะเออมันก็หมดเลยแล้วแบบมันอาจจะพลิกเกมอะไรในสถานการณ์ที่จำเป็นจริงๆไม่ได้เลยอะไรประมาณนั้นนะเนาะหรือแบบอีกฝั่งอาจจะแก้ได้อะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบคุณโดนสวนมาบอร์ดพังหมด แล้วแบบในตอนนั้นเม็ด อี โว คุณหมดแล้วมือคุณหมดด้วยอะ <laughs> อะไรประมาณนั้นก็เลยแบบอืมส่วนตัวนะผมว่าน่าจะประมาณ tier สี่นะครับอืมน่าจะประมาณ tier สี่เนาะสำหรับไอตัว Maximus Rally นะครับแล้วก็ ไอ้นี่ก็ไม่รู้สิผมว่าแย่สุดเลยมั้งก่อนอื่นเอา Genesis ขึ้นมาก่อนนะครับไอตัว Artifact Neme ตอนนี้ก็ทำท่า โอ ที เค Curve สี่ ไม่ได้แล้วเพราะว่า Augmentation โดนแบนใช่ปะนะครับก็นะเออก็ต้องรอแปะ Mobilize Factory ตอน Curve ห้า ซึ่งมันคือ Curve ห้า Do Nothing ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีไอตัว Biofabrication บนมือนะครับที่แบบคอยลด cost Artifact cost หนึ่งบนมือให้ให้มันให้มันได้เล่นในตอนจังหวะนั้นเลยอะไรประมาณนั้นนะก็เลยแบบรู้สึกว่ามัน มันไม่ค่อยโอเคนะครับในตอนเนี้ยนะมันถามว่าไต่ rank ได้ไหมก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าเหมือนเมื่อก่อนนะครับมันก็จะไปเจอพวก deck ปิดห้าปิดหกทั้งหลายบนเนี่ยเออในการในการแก้เกมในการเอ่อปิดเกมทิ้งไปได้ก่อนที่จะก่อนก่อนที่จะเราจะได้รำอะอะไรประมาณนั้นนะครับหรือไอ้โดนไอ้พวกเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยหรือว่าไอ้ตัวเนี้ย tech card ยิงยิง amulet มาก็ได้เหมือนกันเนาะแบบไอ้อะไรนะ Resolve of Fallen Seraphic Blade หรือว่าอะไรก็ตามที่ transform amulet ได้หรือว่า อะไรสักอย่างที่มันสามัญสามัญนะยิง Mobilize Factory ทิ้งอะเออก็เลยแบบรู้สึกว่า ในตอนนี้ spot ของตัว Artifact Neme มันยังไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็อันนี้ยิ่งหนักเลย ไอตัว Phoenix Zoe นะครับ Phoenix Zoe เนี่ย มันเป็น deck ที่ถ้าเกิดว่าคุณได้ลงโซอี้ไปแล้วอ่ะ มันก็จะอะไรนะ มันก็จะแบบเหมือนกับ auto win เลยใช่ปะเออที่แบบ deck อื่นๆ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยจนกว่าแบบ ว่าไงดีโซอี้คุณหมด แล้วแบบคุณก็จะได้แบบในระหว่างนั้นนะคุณก็จะได้ตีฟรีทำ damage ฟรี burn ฟรีอะไรประมาณนั้น แต่ว่าแบบ เอ่ออะไรดีอะมันมันก็ไปโดน Evo Resonance มัน แก้เกมด้วยการลงยูวานมาได้ใช่ปะแล้วแบบด้วยความที่ curve ห้าแปะ Phoenix Route ไปแล้วแบบ Phoenix Route คือการที่ทำให้มือทั้งสองฝั่งมัน cost ลดลงเหลือครึ่งหนึ่งอีก ซึ่งในบางทีคุณอาจจะโดนอะไรก็ไม่รู้ปิดเกมตายก่อนนะแบบอย่างเช่น h e l e s ก็ได้อะ แฮเลสเนี่ยอยู่ๆแบบคุณแปะไอ้นี่ไปอะแปะไอ้ Phoenix Route ไปแล้วแบบอีกฝั่งถืออีกฝั่งติดเป็นเจียนถือกาลอมไว้ถือ Full Moon Leaf เอาไว้ แล้วแบบอะไรนะเขาก็ลงกาลอมมา slam ตู้มหก damage แล้วแบบ อะไรนะ Full Moon Leaf ใส่กาลอมแบบเนี้ยแล้วแบบอาจจะซ้ำด้วยสเกล หรือว่าไอ้ตัวหนึ่งสามหนึ่ง storm หรืออะไรก็ไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งแบบ potential ที่คุณจะโดนฆ่าจากการจากการแปะไอ้ตัว Phoenix Route เนี่ยมันมันเยอะมากๆอะเออมันเยอะมากๆอะอะไรประมาณนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งคุณไปเจอกอยอนนะ <laughs> คุณไปเจอกอยอนที่เขาแบบก็ถ้าคุณแปะ Phoenix Route ไปเขาได้ลง Wiccked Blade แบบ เอ่อง่ายๆแบบใจถูกๆแล้วแบบเขาก็จะ control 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 ไปเรื่อยๆแล้วแบบ เออมันมันมันสามารถที่จะยื้อถึงได้อะสามารถที่จะยื้อถึงกิลเน่ได้แบบ เอ่ออะไรประมาณนั้นแล้วแบบพอเขาได้กิลเน่มาเออเขาได้กิลเน่โดดมาคุณก็โดนดิสมือโซอี้คุณหายแล้วคุณทำอะไรได้อะ deck คุณก็ไม่ได้ใส่กิลเน่ปะ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับก็เลยแบบรู้สึกว่า มันมีข้อเสียหลายอย่างมากเลยสำหรับไอ้ตัว Phoenix Route อะเลยทำให้แบบผมให้มันอยู่ tier สี่นะครับอืมในตอนเนี้ยเนาะแล้วนั่นก็คือทั้งหมดของ tier list ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะส่วนตัวนะ เพราะว่าแบบเราขี้เกียจรอให้เกมวิทมันมาจัด tier ให้อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยแบบมานั่งจัดเองแม่งเลยเนาะ ใครอยากที่จะจัดเองนะครับ ก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ description นะครับ ให้ไปเล่นกันได้เนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็แย้งกันได้เนาะ เพราะว่า tier list อันนี้เนี่ยมันก็มี bias ส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ อะไรประมาณนั้น มันย่อมมีคนไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว อะไรประมาณนั้นเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปผมนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยเนาะแล้วก็ใครที่อยากที่จะสนับสนุนค่าขนมผมนะครับ ก็มีลิงก์ donate ใต้ description นะเนาะเอ่อวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ